สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้เราจะมาทำ ลายธาตุนะคะ ชาวธาตุไฟ ราศีเมษ ราศีสิงห์ และราศีธนูนะคะ รายละเอียดนะคะ อยู่ใต้คอมเมนต์ที่ปักหมุดไว้ ไม่ว่าจะเป็นวันที่ที่เกิดนะคะ และ การจองคิวดูดวงส่วนตัว มีราคาพร้อมบอกกฎกติกานะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับชาวธาตุไฟนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปหมอแจนและสนับสนุนหมอแจนกราบขอบพระคุณมากๆเลย ท่านใดที่สนใจนะคะ จะจองคิวดูดวงส่วนตัว ตอนนี้หมอแจน <coughs> ยังมีคิวอยู่นะคะ ยังมีคิวว่างอยู่ภายใน จากวันนี้ถึง3วันนะคะ ยังมีคิวว่างอยู่นะ ช่วง ใกล้ๆสิ้นเดือนนะคะ หมอแจนจะไม่ว่างนะ หมอแจนจะขอปลีกวิเวกเอาละค่ะมาดูกันเลยนะ สิ่งที่ คุณชาวธาตุไฟจะมุ่งไป ในชีวิตของคุณนะคะ ความรักความสัมพันธ์นะคะ จะเป็นอย่างไร เราจะดูสถานการณ์ที่คุณจะมุ่งไปนะคะ เดี๋ยวขอเช็คพลังงานของชาวธาตุไฟก่อนนะคะ ว่าสถานการณ์ตอนนี้วิถีชีวิตของคุณเป็นแบบไหนสไตล์ไหน เกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ ตอนนี้ชาวธาตุไฟนะคะ สถานการณ์ คุณเดินออกจากความเจ็บปวด จบสิ้นอะไรบางสิ่งบางอย่าง นะ กำลังเปิดโอกาสให้ตัวเองเพื่อที่จะเจอความรักใหม่ และก็คนที่คู่ควรกับคุณไม่ทำให้คุณเจ็บปวดนะ ชาวธาตุไฟอยู่ในพลังงาน energy ที่ จบสิ้นสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างนะคะ ใครบางคน ชาวธาตุไฟ นะ อาจจะเพิ่งตัดสินใจ นะ ไม่ไปต่อกับความรักความสัมพันธ์ นะ ที่มันเขาและเธอคนนั้นอาจจะเป็นคนที่ แตกต่างกับคุณทั้งความคิดและการกระทำนะคะ คนที่มีอีโก้สูง คุณรู้สึกว่า นะ ไม่มีประโยชน์ที่คุณจะยึด <coughs> คนแบบนั้น ความสัมพันธ์แบบนั้น เก็บไว้ในใจของคุณนะคะ คุณตัดจบไปและก็นะพัฒนาศักยภาพของตัวเองขึ้นมาใหม่ เตรียมความพร้อมความรักนะคะ ที่จะเข้ามาใหม่นะ คุณกำลังจะได้เจออะไรดีๆแน่นอนเลยอะโอเคนะคะ ชาวธาตุไฟสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยนะ ตัวคุณเป็นพลังงานแบบนี้นะ ถ้าใช่ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ สิ่งที่ชีวิตคุณจะมุ่งไป หมายถึงว่าอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ในอนาคตเร็วๆนี้ คลิปนี้ ไม่จำกัดกาลเวลาไม่ว่าคุณจะมาชมคลิปนี้ช่วงเช้าสายบ่ายเย็นวันและเวลา สถานการณ์ไหนก็ได้นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง มาดูซิสิ่งที่ชาวธาตุไฟสิ่งที่ชีวิตคุณจะมุ่งไป คุณจะมีความมั่นคงในอารมณ์ความรู้สึกของตัวคุณเอง นะคะ และก็มีความสุข อาจจะมีใครบางคนเข้ามานะคะ แอบมองดูคุณอยู่นะ อาจจะทำให้คุณมีความสุข เขาคนนี้อาจจะมี energy ที่ มีความรักที่มั่นคง เข้ามาดูแล take care สนับสนุน support ทำให้คุณ มีความรักหรือมีความสุขเพิ่มมากขึ้น มีการดูแล take care เอาใจใส่ ประคับประคองความรักความสัมพันธ์ ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะ เป็น energy พลังงานที่อาจจะมีคนที่แอบมอง แอบดูคุณอยู่ เข้ามาขอโอกาส นะคะสานสัมพันธไมตรี อาจจะเป็น energy ของคนใหม่นะคะ พลังงาน The Fool นะ ทำบางสิ่งบางอย่างนะคะที่ท้าทาย ในชีวิตของคุณ ดึงคุณขึ้นมานะจากพลังงาน energy ที่คุณกำลังรู้สึกเหมือนว่า มันมีความหวาดกลัว มันมีความลังเลใจไม่แน่ใจในความรักความสัมพันธ์ คนคนนี้นะคะ ขอขยายนะคะหนึ่งลีKing of Pentacles นะ การเริ่มต้นใหม่ ความรักครั้งใหม่ การเปิดตัวกับใครสักคนที่เขาหรือเธอคนนั้น เขามี passion ต่อคุณมากๆเลย ความรักใหม่ ความสัมพันธ์ใหม่ นะ ความรักใหม่ ความสัมพันธ์ใหม่ มีการพูดแสดงออกซึ่งความรักความรู้สึกนะ เขาจะพูดชัดเจนแหละนะคะ มีความชัดเจน มีการเริ่มต้นเกิดขึ้น ชาวธาตุไฟจะเจอโอกาสดีๆนะคะ ที่ คนคนนี้นะ ไม่ว่าคุณ จะ เขาจะไม่ทำให้คุณรู้สึกแบบไม่สบายใจอะนะคะ ไม่สบายใจอะไรบ้างล่ะ ไม่สบายใจเช่นนะคะ ไม่ชัดเจน คลุมเครือ หรืออะไรแบบนี้นะคะ จะไม่เป็น เขาจะให้ความชัดเจน คุณจะสบายอกสบายใจ เขาจะมีความมั่นคงหนักแน่นนะคะ เป็นพลังงาน energy ที่การเริ่มต้นใหม่แบบชัดเจน มี passion ต่อกัน อาจจะติดต่อผ่านงาน คุณจะรู้สึก มีความสุขมีความสนุกอะนะคะ น่าจะเป็นอะไรที่ได้เดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกัน และคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ จะบอกว่าสายทุ่มเทก็ได้นะคะ ใจป้ำก็ได้นะคะ ลงทุนในความรักความสัมพันธ์ก็ได้ด้วยเช่นกัน ชีวิตของคุณจะไม่น่าเบื่ออีกต่อไปนะคะ จะไม่ต้องเหมือน ไม่ต้องคาดเดา นะว่าคนคนนี้จะคิดอะไรรู้สึกอย่างไรนะ ไม่ว่าสิ่งใดที่คุณกลัวหรือหวาดระแวงเขาจะขยายหรืออธิบายอะค่ะนะคะในข้อข้องใจของคุณ ให้คุณรู้สึกสบายใจนะ แล้วก็ เชื่อมั่นในตัวตนของเขานะคะ สิ่งที่เขาจะทำนะคะต่อคุณนะคะ คนคนนี้มีพลังงานราศีมีน ราศีตุล นะคะ ราศีอาจจะไม่เกี่ยวข้องก็ได้นะคะ แต่ มีพลังงานที่ขึ้นมาหมอก็จะบอกให้ฟัง มาดูซิถ้าคุณได้เจอคนคนนี้ในอนาคตความรักความสัมพันธ์จะเป็นไปแบบไหน มีความชัดเจนเกิดขึ้นแหละ น่าจะติดต่อผ่านการประสานงานนะคะ งานของเขางานของคุณก็ได้เช่นกัน ความรักครั้งใหม่ ชีวิตคุณที่จะมุ่งไปความสัมพันธ์นะคะ แนวโน้มในอนาคตถ้าคุณได้เจอคนคนนี้ความสัมพันธ์จะเป็นแบบไหน พลังงาน The World กับ The Sun นะคะ คุณจะรู้สึกนะ น่าจะขอบคุณเขาแหละ แล้วก็รู้สึกว่าฉันช่างเป็นคนที่โชคดีจริงๆนะคะ The World คุณมีความสุขอะนะคะ เตรียมเฉลิมฉลองได้เลยนะคะ ชาวธาตุไฟนะ The World อาจจะเป็นต่างชาติต่างประเทศโซเชียลออนไลน์ก็ได้นะคะ คุณกำลังรู้สึกว่า นะ ความรัก ที่คุณรอคอย นะ ความรักที่คุณจะหยิบยื่นนะ ให้ใครสักคนหนึ่ง หรือใครสักคนหนึ่งนะคะ คุณได้เจอคนคนนี้คุณรู้สึกโชคดีมากๆนะ ความรักความสัมพันธ์มันจะเป็นไปแบบไหน มีความสุขอะนะคะ คุณจะไม่คาดคิดเลยว่า เราช่างโชคดีเราได้เจอคนคนนี้ ความสัมพันธ์นะคะ จะมีการดูแล take care เอาอกเอาใจ เห็นอกเห็นใจนะคะ โอ้ มีคนมาคลั่งรักคุณหนักมากเลย เขาจะแสดงออกซึ่งความรักความรู้สึกหรือความโรแมนติกให้คุณอย่างชัดเจนเลย ความสัมพันธ์นะคะ เป็นคนคลั่งรักเลยอะนะคะ มีการเอาอกเอาใจอะเป็นความสุขนะคะเนี่ย ความสัมพันธ์จะค่อยๆพัฒนานะคะ พลังงาน The Devil นะ มีการหลงไหลกันน่าดูเลยนะคะ ความสัมพันธ์ที่ไม่อยากอยู่ห่างไกลกันเลย สมมุติว่าคุณและเขาได้เจอกัน ถ้าเขานะคะ กับคุณเนี่ยนะยังอยู่ห่างไกลกันเนี่ยนะคะ ก็จะมีการแบบนะโทรหาติดต่อ FaceTime นะถ้ามันเป็นความสัมพันธ์ทางไกลที่เป็นแบบโซเชียลออนไลน์ก็สามารถเป็นแบบนี้ได้เช่นกันนะคะ อยากมาเจออยากมาพบอยากมาหา ความสัมพันธ์ในสไตล์ที่เหมือนเป็นคนที่อยู่ไกลนะคะ ต่างจังหวัดได้หรือต่างประเทศก็ได้ เป็นความรักความสัมพันธ์ทางออนไลน์ก็ได้ รอคอยที่จะพบเจอกัน หรือรอคอยที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปนะคะ เป็นการรอคอยที่จะได้พบเจอกันนะ แต่ก็จะโทรคุยกันแบบสม่ำเสมอนะคะ คนคนนี้ คุณไม่คิดไม่ฝันเลยนะคะ ว่าคุณจะได้เจอคนคนนี้ น่าจะประมาณนี้นะ energy สิ่งที่คุณจะมุ่งไปข้างหน้านะ พลังงานของ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนใหม่ที่กำลังจะเข้ามานะ มีราศีที่เพิ่มเข้ามา ราศี มังกรนะคะ มีน ตุลและก็มังกร นะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์และธนู สิ่งที่คุณจะมุ่งไปข้างหน้านะคะ ใครจะเข้ามาเป็นความรักของคุณ ความสัมพันธ์จะไปแบบไหนนะคะ น่าจะประมาณนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัว หรือกำลังเจอใครสักคน อยากได้คำตอบเป็นของคุณเองนะคะ ว่าความรักความสัมพันธ์มันจะดำเนินไปแบบไหน ก็แอดไลน์ ID นะคะ ขอคนที่พร้อมโอนนะ จะได้คิวไม่เกิน 1-2-3 วันนี้เลยค่ะนะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะ เป็น energy ที่ดีสุดๆเลยนะคะ